ครับ มันก็มาเคลียร์เห็ดครับ นั่นครับ วงเดือนครับ วงเดือน วงเดือนจอกน้อยครับ เด็กในสังกัดครับ ไปไสก็ไปนำตลอดครับ นำวงครับ วงเดือนจอกน้อย ครับ เด็กถือกะต่าครับ เด็กถือกะต่านำก้นครับ หาเห็ด หาเห็ดเก่งนะครับ ตาดีนะครับ วงเดือนจอกน้อยครับ นี่ครับ นี่ได้หลายกว่าผมอีกครับ จักหาแนวใดครับ ได้หลายหลาย บ่ปากบ่เว้าครับ ผมหาตั้งโดนครับ แล้วได้ส่ำนี่ครับ <laughs> วงเดือนมาหาเก่งเลยครับ วงเดือนได้เต็มกะต่าแล้ว โอ้ เห็ดบ่นี่ เห็ดฮังแตน เห็ดขนมก็มีครับ คือว่าเนาะ เวลาคนมาหลายเขาเจ้าก็กิน กินแล้วเขาเจ้าก็ถิ่มนะครับ ถิ่มไปป่าก็มีแต่ขยะ คือว่า ทั้งขวดน้ำทั้งพลาสติกนะครับ ก็ห่อขนมขนมอะไร ถุงพลาสติกหลาย เพราะแต่มันแต่บ้านเฮาครับ บ้านเฮาก็รักษาป่าอยู่ครับ แต่บ้านอื่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่คือเฮานะครับ กินแล้วเพิ่นก็ถิ่ม ลางคนคันเพิ่นมีจิตสำนึกเพิ่นก็เก็บไปนำครับ แต่บางคนคันเพิ่นกินเพิ่นก็ถิ่ม ขยะมันก็เลยหกป่า คันคนมาหลายๆก็เป็นจั่งซี้ครับ ทุกที่นะครับ บ่อนนี้ก็คือคล้ายๆเป็นแลนด์มาร์คครับ เพราะว่าป่าอื่นเพิ่นปิดเลยครับ แต่ป่าบ้านจันลานี่เพิ่นเปิดครับ ที่ทุกคนมันก็เลยมาครับ บ้านอื่น เลยเฮ็ดเป็นเห็ดเผาะหนังนะครับ เห็ดเผาะหนัง มันสิออกก่อนเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็มีอยู่ครับเห็ดเผาะหนัง แต่ว่ามันสิแก่นะครับ แสงสีดำ นี่ครับ ตัวนี้ เวลาเห็นเนี่ยย่างไปเลย คันออกหลายๆ ย่างเลยครับ ย่างเก็บไปเลย เห็ดเผาะหนังนะครับ แต่เห็ดเผาะฝ้ายมันสิหายากนิดนึงครับ ต้องเบิ่งดีๆ มันสิเป็นใยฝ้ายเป็นโนนๆ ครับ แต่ว่าคันพ้อหมู่ใหญ่ก็ใหญ่ดีครับ เห็ดเผาะหนังก็คันเป็นหมู่คือกันก็เป็นหมู่ใหญ่คือกันครับ ต้องเวลาพ้อทีหนึ่งก็ต้องเคลียร์หาครับ เคลียร์ ใส่เสียมน้อยเคลียร์ครับ ซัวหานะครับ โน่นแนวนี้ก็ลองเคลียร์เบิ่งนะครับ เผื่อมันมี ครับ หาเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ มื้อมันนี่ หิวข้าวก็กินนะครับ ได้หลายก็จั่งกลับนะครับ พอใจก็จั่งกลับ อันบ้านอื่นเพิ่นว่ามาเป็นรถกระบะนะครับ คันหนึ่งก็มา กระบะคันหนึ่งก็เพิ่นก็แก่มาเป็น 10 คนนะครับ เพิ่นก็เอาน้ำเอาข้าวมากินอยู่นี่ ได้ไป กลับไปก็ได้เป็นคนละกะต่าครับ แต่สิได้หลายก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ ผู้ใดหาเก่งก็ได้หลายครับ เพชรตาดีๆ ผู้เฒ่าเด็กน้อยมาเบิดนะครับ มันมานำกันนะครับ ขี่รถ นั่งรถกระบะมานำกันครับ ครับ คันแนมบ่ดีดีบ่เห็นนะครับ บางคนย่างไกลเลยครับ ขาวๆ นี่ยังอ่อนๆ อยู่นะครับ กำลังขึ้นใหม่ ปกติตรงนี้ก็ต้องหลายนะครับ แต่เพิ่นเคลียร์ไปแล้วครับแถวนี้ ฮอยเพิ่นเคลียร์ไปแล้ว ก็เหลือแต่ดอกน้อยๆ ครับ น้อยๆ ที่มันเพิ่นบ่เอานะครับ เพิ่นอาจจะเคลียร์ถมหรือว่ามันขึ้นใหม่นะครับ จั่งซี้ได้ เพราะว่าตัวนี้มันออกโดนครับ ออกมาได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ เพิ่นก็พากันมาหาคู่มื้อคู่มื้อนะครับ มาป่านี่ก็บ่มีไผผิดหวังนะครับ ได้กับทุกคนครับ เห็ด อันนี้เป็นฮอยเสียมมันเขาเจ้า อันนี้มันแตกครับ ฮอยเสียมมันสั่วนะ มันถืก แถวนี้ปกติสิเป็นแพนะครับ ตรงนี้ แถวฮากไม้ แถวโคนกกไม้ แถวโคนกกหญ้าเนี่ยครับ นี่เป็นแพหลายๆ ครับ เพิ่นมาเคลียร์แถวนี้ครับ ก็สิเหลือแต่ดอกน้อยๆ พอเก็บได้ ก็เหลือดอกสองดอกก็หาไปเรื่อยๆ ครับ ก็หลายนะครับ ครับ เรามาชมผลงานนี้นะครับ เห็ดเผาะฝ้ายครับ เคิ่งกะต่าครับ เคิ่งกะต่านี่ ประมาณได้แล้วครับ ประมาณ 3 โลอยู่ เคิ่งกะต่าใหญ่